โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Point Blank เกมที่ยศกะโหลกโหดกว่ายศดอกกันนะท่านผู้ชม เกมที่แบบนักแข่งเยอะที่สุดในประเทศอ่ะ <laughs> มันเยอะจนชุกชุมอ่ะเข้าใจปะ มันมีอัปเดตอะไรมาสารพัดสารเพนะแต่มันไม่อัปเดตแก้เออโปรสักทีอะนะ เออโปรมันก็ยังเยอะเหมือนเดิมอะชุกชุมเหมือนเดิมอะมันมันมันจะมีไอ้พวกจำพวกเออโปรเนียนโปรเนียน แต่ไม่รู้มันจะเนียนขนาดไหนอะเนียนเนียนถึงขั้นยิงหัวทุกครั้งอะ โคตรแม่นนะยศกะโหลกอะ เอออันนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงที่ยศกะโหลกโหดกว่ายศดอกนะ ไอเกมที่ต้องเป็นเกมที่แบบคนมีฝีมือแบบ แบบช่ำชองใช้ได้อะ โอ้ยโอเคไปไปไปจะลองเล่นสักด่านจะลองเล่นสักด่าน แต่คุณอย่านี่ฝีมือผมนะอ่ะฝีมือผมมัน เออ <laughs> ด้อยด้อยยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไปไปไปขอสักด่านขอสักด่าน ผมลองเข้าเทสๆประมาณสักสองสามครั้งดูเจอโปรทุกด่านเลย โคตรท้อใจเลยเกมเนี้ย อืม มามา ขอวางระเบิดหน่อยดิขอวางระเบิดหน่อย วางระเบิดด่าน snipe ไอ้เหี้ยกลกูก็แทบยิงสู้เขาไม่ได้ละ มามา
All right, let's move out.
แล้วมาดูกันว่าเซิร์ฟนี้ห้องนี้มันจะมีโปรไหมมีไอ้พวกเหนือมนุษย์ไหม <laughs> ส่วนใหญ่ก็มักจะเจอไอ้พวกเหนือมนุษย์เนี่ยเยอะมากเลย แต่มันจะแอปเป็นแอปเนียนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืม เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย อ้าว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  ไอสัตว์เล่น ปืนมึงเอามีดเหลาเอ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 อเอาเอาเอาใครจะตายเอาเอ้ยโดนมือที่สาม
Bomb has been planted.
มามามา ลองดูที่ไอ้นี่จะรอดไหมไอ้เหี้ยกูกลายเป็นนักพากย์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไอ้นี่มันก็เก่งเหลือเกิน อืม เก่งเว้ยไอ้เหี้ย ดู
Okay, let's go.
ผมผมพูดไม่ได้เกินจริงยศกะโหลกขนตัวยศดอก ไอ้เหี้ย
Fire in the hole!
เก่งเหลือเกินไม่ได้เก่งอะไรสักกระดาก็ไม่รู้ เอามา เอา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  เออ ไม่ไม่ตาย ปืนไม่ปืนมันยิงกูนัดเดียวแต่ปืนกูยิงสองนัดโถ่ไอ้หัวควาย ความยุติธรรมอยู่ไหนวะ อ้าวอ้าวค้างอ้าวค้างเอา โอ้โอ้ดูดูดูโอ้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 ไอ้สัส เก่ง เหลือเกิน
Bomb has been planted.
เออกูกูมี snipe ด้วยว่ะ ปังไอ้เหี้ย เกมนี้ต้องเดินระวังระวังได้ยินเสียงตีนโคตรดังอ่ะ
Mission fail.
ไอ้พวกที่จับเสียงตีนได้เนี่ยแม่งยังโปเลยอ่ะ เสียงตีนแม่งดังตอกแตกแตกแตก แม่งเอ้ยกูเริ่มจะพูดมากแต่ฝีมือกูกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยขอสักตัวขอสักตัว ผมอีกตัวผมอีกตัว อ๋อ มาดิวะมาดิวะ อ้าวมามา ไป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  เก่งนะเว้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยไอ้พวกไอ้เก่งๆมันตายไปแล้ว เสียงอยู่ตรงนั้นอะ เสียงอยู่ตรงนั้นอะ ได้ยินเสียงวะได้ยินเสียงได้ยินเสียงวะ เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนกูขอปืนหน่อยดิ ปืนอะไรวะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะกูเห็นกูเห็นกู เห็นกูเห็น กูได้ยินไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่บนอยู่ข้างบนมาแน่มาแน่ อ้าว เหี้ย
Bomb has been planted.
โอ้ยโอ้ย ปืนเหี้ยวะเนี่ยมึงเอามีดเรากูทำไม นี่ไม่ไม่ตายไอ้ไอ้เหี้ย ด่านสไนไอ้คุกคุย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเดี๋ยวไปเล่นมีดปะ
Mission fail.
ไอ้เหี้ย แค่สไนกูก็ลำบากลำบนเลยไอ้เหี้ยโถ่เอ้ย แม่งมีดมาฟันเหลากูอีก โอ้ยเหี้ยนักพากเลยกู โอ้ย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 อืมอืมอืมดุเหลือเกินไอ้เหี้ยดุเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา อืมไอ้เหี้ยตายกันเรียบเลย อืมเออ จะตายกันเรียบเลย
All right, let's move out.
อัดซบจริงๆ มันต้องมีมามันต้องมาแน่ โผล่มา โผล่มา มันโผล่มันโผล่จริงมันโผล่จริงอืม โผล่มาโผล่มา ไม่ไม่ตาย มันไม่ตายไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายเรียบเลย มาแน่ อืมอืมอืมโอ้ย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ไอ้สัตว์เอ้ย เออกูโดนยิงได้จะตายห่าเลยวะ ไม่ต้องลองเล็งหัวแล้วบ้างยังไอ้ชิบหาย
Mission fail.
แหมตาย อายจังเลยอ่ะ เฮ้ยกูยศกูเคยอดีตห้าดาวฮีโร่นะเฮ้ย กูตายกูตายกูตาย ไอสัตว์แม่งไม่ตายข่วย ไอ้เหี้ยกูเคยเป็นห้าดาวฮีโร่มาก่อนนะ ไอ้เหี้ยฝีมือกูหายเกลี้ยงเลยเกมนี้ เอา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 เออเอาเอามีดเหลาหลังแล้วไอ้เหี้ยเออเออ
Mission success.
อย่าอย่าไปบอกใครได้เหี้ยว่ากูเคยห้าดาวฮีโร่เนี่ย ไอสัตว์เอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกูนี่อย่างช่ำแหมไอ้ที่บาย เดี๋ยวนี้นี่อะไรเนี่ย แม่มันไม่ตายอ่ะ เนี่ยไอสัตว์สอง ไอ้เหี้ยสองนัดมึงยิงโดนมึงเต็มเต็มมึงไม่ตาย อืมโอ้โหยิงแบบไม่เล็งโอ้โคตรเก่งเลย เนี่ยมันไม่ตายอ่ะมันกูยิงโดนนะแต่มันไม่ตาย อืมอืมไอ้เหี้ย
Double kill.
โอ้ กูนี่โคตรเก่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
อย่างน้อย ค่าได้สี่แล้วค่าได้สี่แล้วกู ไม่อายแล้วไม่อายแล้วไอ้เหี้ย มันไม่ตรงเนี้ยก็ตรงเนี้ย นั่นนั่นกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย มันไม่ตายอ่ะกูกูขอฟ้องให้มึงเพิ่ม damage ปืนหน่อยดิ ไอ้เหี้ยนัดหนึ่งมันไม่ตายอ่ะหัวข่วยจริงๆ อ๋อ สัตว์กูก็มีมีดดีนี่หว่า เออมาดิวะ เออเออ มีดอะมีดมีดถือไว้ทำไมเนี่ยเออ เออไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยกูดีละท้อแท้ สัตว์มีดเหลาแม่งเลย กูจะมีดเหลาพวกมึงไอ้หัวขวด เพื่อนกูตายเกลียกเลยเฮีย
Bomb has been planted.
นี่มึงมีดเหลามีดเหลาไอ้สัตว์ไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย กูได้ยินเสียงแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย มีดเหลาแม่งเลย ไอ้เหี้ยไม่โดน ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยสะใจไว้ไอ้เหี้ย กูเอาคืนสักที
Mission success.
ต่อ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 บานไปบานไปบานไปไอ้เหี้ย มีดเหลาแบกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงฝันแม่ขัวรุด ไอ้ ไอ้ละมึง ไปไหนอ่ะไอ้สัตว์ มันยิงกูโดนด้วยอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ เอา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 รู้อะไรกันเนี่ย เออ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็เก่งเหลือเกิน มาโคหรืออะไรเนี่ย มึงมาโคหรืออะไรเนี่ยมึงยิงไม่เล็กเนี่ย สัตว์ไปต่อไปต่อไปต่อมันน่าจะรู้แกวกูล่ะมันน่าจะรู้แล้วมันน่าจะดักแล้วล่ะตอนเนี้ย อ้อมเลยอ้อมเลยเฮียอ้อมเลย โอ้โห เอาเดี๋ยวเอาหน่อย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  อ้าวเฮียไปไหนหมดอะ ไหน นี่ละมึงไอ้เหี้ย อยู่ไหนอยู่ไหน มีไรฟันแม่งเลยอะมึงยาวใช่ไหม มันดักกูแน่กูรู้มันดักกู ไอ้สัส นี่ละมึงไอ้เหี้ย เล็งเหี้ยอะไร ไอ้ ไอ้ไม่โดน มันไม่โดนเลย เหี้ย ตายเหี้ยตายต้องตาย
All right.
มามามาจะตีกลายเป็นชนะแล้วเนี่ย ไอ้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาไอ้เหี้ย ใครยิงกู เอาเอามันยิงแค่แขนกูยังตายเลย อ้าวอ้าวทีมกูจะชนะเหรอเนี่ยอ้าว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 เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วเออเฮียกลายเป็นทีมกูชนะเฉยเลย
Blue team win.
โอเคท่านผู้ชม ต้องขอจบตรงนี้ก่อนนะ มาเล่นใครใครเครียดแค่นั้นแหละให้เล่นในหายใครคิดถึงโชคดีคลิปนี้มันไม่มีไอ้พวกเหนือมนุษย์นะนะ โอเคโอเคต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย